เฉาก๊วยนมสดบราวน์ชูการ์น้องหมูเด้ง การทำบราวน์ชูการ์นำน้ำตาลทรายแดงมาใส่กระทะพร้อมกับน้ำตั้งไฟคนจนกระทั่งน้ำตาลละลายหมดและเดือดเคี่ยวต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งได้ความหนืดที่ต้องการปิดเตาเทใส่ภาชนะอีกหนึ่งใบพักทิ้งไว้จนกระทั่งเย็นสนิทเมื่อเย็นสนิทแล้วเขาจะหนืดขึ้นเล็กน้อยนะคะ สูตรอยู่ใต้คลิปนะการทำนมสำหรับกินคู่กับเฉาก๊วยนำน้ำร้อน นมสด นมข้นจืด นมข้นหวานมาคนให้เข้ากัน เมื่อผสมแล้วแนะนำให้กินให้หมดภายในวันเดียวนะคะนำพิมพ์ฮิปโปมาพิกัดพิมพ์อยู่ในช่องคอมเมนต์กรีดพิมพ์ให้เป็นแฉกแบบนี้เตรียมไว้นำผงเฉาก๊วยมาพิกัดผงเฉาก๊วยอยู่ในช่องคอมเมนต์นำผงเฉาก๊วยละลายในน้ำพักไว้ก่อนนำน้ำอีกหนึ่งส่วนใส่หม้อตั้งไฟต้มจนเดือดนำผงเฉาก๊วยที่ละลายน้ำไว้ใส่ลงไปคนคนคนต้มต่อจนเดือดอีกครั้งเทใส่พิมพ์นำไปแช่ตู้เย็นจนกระทั่งเซ็ตตัวแกะออกจากพิมพ์เสิร์ฟในแก้วขนาด 16 ออนซ์ 1 สูตรจะสามารถทำได้ประมาณ 4 แก้ว ใส่นมลงไปแล้วราดไซรัปบราวน์ชูการ์ใส่น้ำตาลเฉาก๊วยเพิ่มได้จะ